มาค่ะ วันนี้เราจะมาเตร็ดเตร่ในเมืองบังกาลอร์ตอนที่สองกันนะคะ ที่ประเทศอินเดียเนี่ย การนั่งรถสาธารณะเป็นเรื่องปกติมาก ส่วนใหญ่คนจะนิยม Uber Ola ซึ่งก็คือแอปพลิเคชันเรียกรถอารมณ์เหมือน Grab บ้านเรา และอีกอย่างหนึ่งคือการเรียกออโต้หรือรถตุกๆนั่นเอง ซึ่งถ้าให้เราเลือกเราชอบนั่งรถออโต้หรือตุกๆแบบนี้มากกว่ารถยนต์ เพราะมันช่วยลดระยะเวลา ปาดซ้ายแซงขวา แป๊บเดียวถึง ได้ลุ้นระทึกและตื่นเต้นตลอดเวลา บอกเลยว่าง่วงๆเนี่ยส่างจ้า เพราะคนที่เนี่ยเขาขับรถกันน่าหวาดเสียวมาก อะ ดูเอาเองแล้วกัน ฉันจะไป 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 แทบจะไม่มีใครหลบให้กันเลย ใครดีใครได้ว่างั้นเถอะเราลองมาดูบ้านเรือนของผู้คนอินเดียในย่านที่เราผ่านนะคะ ร้านขายของชำเล็กๆแบบนี้ มีให้เห็นถมเถทั่วไป ของที่ขายส่วนใหญ่ก็เป็นพวกขนม สแน็ค อาจมีเครื่องดื่มบ้าง แล้วแต่บางร้าน ขนมและผลิตภัณฑ์บางอย่างในประเทศอินเดีย ยังเป็นแผงแขวนห้อยตามร้านต่างๆ เหมือนร้านสะดวกซื้อในประเทศไทยสมัยก่อนในย่านชุมชนเล็กๆ บ้านเรือนมักทาสีสันสดใสแบบนี้ ริมถนนหนทางมักมีพ่อค้าแม่ค้านำสินค้าแปลกๆมาวางขาย บางอย่างเราเห็นก็รู้สึกอีหยังวะมากๆ เช่นเก้าอี้แบบนี้ วางเรียงรายกันไปเลยจ้า ร้านไอศครีมโพล่าแบร์หรือหมีขาว อร่อยมาก ไม่มีอะไร แค่อยากแนะนำ ร้านขายมาซาลาใจและสแน็คแห่งหนึ่ง มีแฟรนไชส์และมีมัสคอตแบบนี้ด้วยนะ ถ้าคนไทยชอบดื่มชานมไข่มุก คนอินเดียก็ต้องเป็นลาซี่และน้ำผลไม้สดหรือพวกสมูทตี้ ไม่ก็มิลเชค บอกเลยว่าหากินได้ง่ายมาก ร้านขายเนื้อสัตว์ในประเทศอินเดีย จะมีกรงขังไก่ตั้งอยู่หน้าร้าน ใครอยากได้ตัวไหนก็เลือกเลย เขาเชือดกันสดๆ แต่เราทำใจไม่ได้ ซื้อเฉพาะเนื้อสัตว์ที่เขาฆ่าแล้วเท่านั้น ร้านถ่ายเอกสารในประเทศอินเดียใช้คำว่าซีล็อกชัดเจนมาก แน่นอนว่าร้านตัดเสื้อผ้าก็เช่นกัน เพราะว่าสาวๆในประเทศอินเดียนิยมซื้อเสื้อผ้าใหม่มาสวมใส่ทุกงานเทศกาล ก็เลยตัดนั่นตัดนี่กันประจำ เช่นเดียวกับร้านขายผลไม้สด บอกเลย เห็นได้ทั่วไป อยากได้อะไรก็เลือกเอา ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ อาจจะลงคลิปช้าบ้าง เพราะว่าต้องเลี้ยงลูกหนักมาก มากแบบกอไก่ล้านตัว ขอบคุณที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ แล้วรอชมคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
It's what I've been looking for. When you say my name, I just wanna feel you more. I try to read your book, but it's too complicated.